สวัสดีครับ ไปกับธรรมชาติ Bike and Camp กับกิจกรรมชวนปั่นวันหยุด นะครับ วันนี้เราก็ นะฮะนัดหมายกันที่ N and N Coffee นะครับ ที่โคกสูงนะครับนะฮะ ก็เป็นร้านของ ลูกสาวป่าแมนนะครับ ก็ต้องบอกว่ากาแฟราคาประหยัดและก็อร่อยนะครับ เพื่อนๆ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับนะ ก็ที่นี่ก็จะเป็น จุดนัดหมายของ TBK Team นะฮะ ถ้าเราจะมาปั่นเส้น สองเก้าศูนย์ ถนนเลี่ยงเมือง นะครับ ตรงไปออกถนนมิตรภาพ ได้นะครับ เลี้ยวซ้าย เข้าโคราชได้ เลี้ยวขวาไปด่านขุนทดขามทะเลสอได้ นะครับ และที่สำคัญเส้นทางนี้ ดีมากๆครับ ถนนดีมากๆนะครับ ไม่มีนะฮะ The Dog นะฮะมาไล่เรานะครับ ปกตินักปั่นจักรยานเนี่ยจะ ไม่ค่อยถูกกับหมานะฮะ เพราะว่า เขาเห็นเราเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็ นะฮะตั้งท่า วิ่งไล่นะฮะวิ่งเห่านะครับนะฮะ บางตัวดุถึงกระดาษกระโดดกัดได้เลยนะฮะก็ต้องบอกว่านักปั่นโดยส่วนใหญ่ ไม่ค่อยถูกกับหมาจริงๆนะครับนะฮะเส้นนี้ก็เป็นเส้นที่ ไม่มีหมาสักตัวนะฮะ น่าสนใจไม่น้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ลมพัดได้เย็นสบายนะครับ วันนี้เรามา กันทั้งหมดสี่ท่านนะครับ ก็มีปานิมิตนะครับ ขาแรงนะครับ ผู้พันแม้น นะครับ แล้วก็นายห้างนรินทร์นะครับนะฮะเราก็ นัดหมายกันที่ หกจุดสามศูนย์ น ที่ร้าน เอ็น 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 นะครับ ก็ทานกาแฟกันเรียบร้อย แล้วก็ ออกปั่นกันครับนะฮะก็ต้องบอกว่า เช้านี้ฝนยังไม่ตกนะครับ อากาศก็ดีนะฮะท้องฟ้าแจ่มใสนะครับแต่ว่า เป็นวันที่ นะฮะ พายุโซนร้อน ซูลิกนะครับ เข้านะฮะ นะ คาดการณ์ว่ายังไงวันนี้คงตกนะครับแต่เป็นโชคดีของเราที่ช่วงที่เรามาปั่นเนี่ย ฝนยังไม่มานะฮะฝนยังไม่ตกนะครับ ถนนสองเก้าศูนย์ นะครับเส้นนี้นอกจากจะ วิ่งตรงออกไปออกมิตรภาพได้แล้วนะครับยังสามารถวิ่ง ไปขึ้นถนนเส้น เอ็ม หก นะครับ โทเวนะฮะสายใหม่ นะครับได้นะครับสำหรับรถยนต์นะครับแต่สำหรับจักรยานก็ นะครับคงขึ้นไม่ได้นะครับนะฮะเราก็ มีเส้นทางให้ปั่นนะฮะค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะ หลังจากที่ออกจากเส้นปั่นนะครับผมก็วิ่งตรงมาที่บ้านลูกสาวนะครับได้ข่าวว่า นะครับหมาที่บ้านนะที่เลี้ยงไว้เนี่ยคลอดลูก นะฮะ ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับก็กะจะมาดูสักหน่อยว่าโตขนาดไหนแล้วนะฮะ ท่านใดสนใจอยากได้ลูกสุนัข นะครับไปเลี้ยงก็บอกได้นะครับนะฮะ นะมีทั้งหมดเจ็ดตัวมีทั้ง นะฮะตัวผู้ตัวเมียนะครับลูกสาวบอกว่า แจ้งได้เลยนะครับแต่ขอให้หย่านมสักนิดหนึ่งนะครับนะฮะต้องบอกว่าหมาพันธุ์ดีครับดุใช้ได้เลยนะฮะ ตัวแม่มันดุมากๆเลยนะครับนะฮะผมเองยังเดินเข้าไปดูลูกมันไม่ได้นะฮะ นะครับวันนี้ก็แวะไปซื้อ นะครับ ไก่ย่าง นะฮะ ลูกชิ้นนะครับมานะครับกำนันเขาซะหน่อยนะครับเผื่อเขาจะดีกับเราบ้างนะครับนะฮะ แม่เขาชื่อเจ้าซูโม่นะครับ มาแล้วครับเป็นเจ้าซูโม่นะครับ นะเดินนมย้วยมาเชียร์ นะครับ ซูโม่ในอายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบนะฮะยังน่าจะไม่รู้ว่าเทียบอายุคนยัง ผ่านกันเป็นนางสาวหรือยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ก็มีลูกซะแล้วนะฮะ นะ ส่วนตัวลูกสาวเนี่ยเป็นคนรักสุนัขนะครับนะฮะ จริงๆหมาแต่ละตัวที่บ้านเนี่ยก็อย่างสภาพที่เราเห็นนะฮะ ไทยล้วนๆนะฮะไม่มีปนไทยไม่มีปน ฝรั่ง นะฮะหรือสัญชาติอื่นใดเลยนะครับนะฮะ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็หมาที่เขาเลี้ยงนะฮะ ป่วยนะครับนะฮะ ต้องเข้าโรงพยาบาลนะฮะก็ หมดเงินไป สองหมื่น กว่าบาทนะฮะ นะพอดีไอ้โจ้ตัวนั้นเนี่ยนอนอยู่ใต้ท้องรถนะครับนะ ลำไส้อักเสบหรืออะไรสักอย่างเนี่ยฮะแต่ว่าก็ หมดค่าใช้จ่ายไปด้วยความรักหมานะฮะตอนนี้ก็มีเพิ่มอีกเจ็ดตัวนะครับนะฮะ ก็ ถ้าจะเลี้ยงนะฮะสงสัยเงินเดือนคงไม่เหลือนะฮะ นะก็ รอเพื่อนๆที่รักสุนัขรักสัตว์นะครับนะฮะ มารับไปเลี้ยงได้นะครับการันตีครับแม่มันดุใช้ได้เลยนะครับ ผมก็ออกจากบ้านลูกสาวราวๆประมาณสัก เกือบ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับเราสังเกตว่า ฟ้าฝนเริ่ม มาแล้วนะฮะเริ่มเห็นหมอกครึ้มๆเอ้ยเมฆครึ้มๆมาแล้วนะฮะ ก็ น่าจะนะฮะน่าจะเจอฝนข้างหน้านะฮะ นะครับก็ปั่นใจเย็นครับอ่าตกแล้วนะฮะข้างหน้านี้ตกละนะฮะ เห็นว่าตกก่อนที่หน้าเราจะมาสักครู่หนึ่งนะครับ แต่นี่ตกแล้วนะครับนะฮะไปต่อไม่ได้ครับจนต้องมาจอดอยู่ใต้สะพานลอยนะฮะบริเวณทางเข้า สวนมะพร้าวนะครับ นะ ก็ มอเตอร์ไซค์ก็พากันหลบฝนกันจ้าละหวั่นเลยนะครับ ก็กลับมาถึงบ้าน ราวๆเที่ยงนะครับก็รถเนี่ยเละนะฮะ นะทั้งคนทั้งรถครับแต่ว่า ก็จัดแจงล้างรถนะฮะเช็ดให้แห้งนะครับ นะครับคันนี้ก็ Next Station ก็คาดการณ์ว่าน่าจะ เอาไปเขมรนะฮะเนื่องจากบรรทุกบรรทุกสัมภาระได้ ได้เยอะนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับนะฮะ สมาชิกนะฮะ TBK Team นะครับ Touring Bike โคราชนะครับนะฮะ ที่มาร่วมกิจกรรมชวนปั่น วันหยุดกันนะครับนะฮะเราก็จะเจอกันทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับนะฮะ เพราะว่าผมก็จะมีเวลาอยู่ประมาณสักแค่นั้นนะครับ ก็ ยังดีได้มี activity ในวันหยุดนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ มีโอกาสจะทำคลิปนะฮะ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจอีกครั้งครับสวัสดีครับ